ร้านนั้นมันบูดนะอย่าไปเลย
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
มีขาย5แท่ง 2,000 ไหมครับเฮียไอติม
ว่าไงนะร้านไหน
จริงครับพี่
5แท่ง
น้องนะ
2,000ขาย
น้องดิเครดิตร้านพี่เหรอ
วิลลี่น้องต่อยกลับน้องต่อยกลับ
ไอติมหนู
อย่านะ อย่านะ
ซื้อสี่แถมหนึ่งนะ
มีโปรโมชั่นด้วยเว้ย
ร้านไหนซื้อสี่แถมหนึ่ง
ซื้อ สี่แถมหนึ่ง
ร้านผมซื้อที่ซื้อ10ไม่แถม
แถมขี้แตกอะไรร้านพี่
เอาน้องเอ้ยพี่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ
ถ้ามันคุยด้วยเหตุผลไม่ได้ก็คุยด้วยกำลังดีกว่า
ขายที่อื่นเนี่ยโปเบื่อเด็กว่ะ
เพื่อนเด็กตัดหน้าอย่างงี้ทำโทษเลยปะล่ะเพื่อน ไม่ยอมหรอกเพื่อนเอาเลยปะล่ะ ฆ่าเลยไหมฆ่าแล้วไปกินเลยไหมไม่
ขายไม่ดีหรอกขายไม่ดีหรอกไอติมคนละเกรดกันเพื่อน
เพื่อนแล้วไปจะไปขายที่ไหนเนี่ยเพื่อนอยากรู้
เนี่ยไอ้อะไรน้ำเงินคนอยู่เต็มอ่ะ
ตรงไหนนะ
แต่น้ำเงินเนี่ยเพื่อน
เอาได้ได้ฮะ
โอ้โหเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้แหว่งมึงคุยเหี้ยอะไรวะ
ให้ฟรี
โอ้เอ้ย
ซื้อให้เลี้ยง
ฮัลโหลครับ
740ค่ะ
โอ้เขามีเจ้าถิ่นแล้วว่ะ
เพื่อนชวนใครนี่ กระเด็นยาวเลยเว้ย
โทษครับโทษครับ โทษครับโทษน้องซื้อไอติมพี่หน่อยได้ไหม
ไอติมฟรีได้ไหมพี่ชวนผมอ่ะ
อุ้ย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 
เอามา
ไอติมฟรีเลยนะเพื่อนน้องขอไอติม
เอามา5,000เอามา5,000
เอา5,000เงี้ยไม่เอา
กระเป๋า3434
เอาซื้อก็ได้ซื้อก็ได้
5,000กระเป๋า3434
ไม่มี
เอามึงจะซื้อไม่ซื้อเนี่ย
เอาซื้อ
เอาก็โอนมาดิ53434ก็กูจะขาย
เท่าไหร่เท่าไหร่
5,000เออเว้ยเฮ้ย
กระเป๋า
3434
ดึงดึงดึง
โอ้แล้ว
เลขอะไร
เลข
เอารถอะไรเอารถอะไรครับน้องชายเอารถอะไรดี
เอาได้ทุกรถเลยพี่เลข3414
สวัสดีครับวันนี้มาขายไอติมนะครับผมไอติมโบราณนะครับผม5 บาท10 บาทครับอยากกินรสชาติอะไรบอกผมมาเลยนะครับ น้องชายอยากกินรสชาติอะไรน้องชาย
เอากินดิกินดิจะขับไปทางอื่นแล้วนะมึงไม่กินกูจะขับไปทางอื่นแล้วนะ จะกินไม่กินวะ
ได้ไม้เดียวเองอ่ะ
โอ้มันแม็ก
เอ้ยมึงเรื่องมากนะน้อง
ซื้อร้านอื่นดีกว่าดิ
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ว่าไงนะว่าไงนะ
ร้านเนี่ยโคตรคุ้ม
เฮ้ยเพื่อนมันพูดแค่นี้เองปล่อยเลยเหรอ
เดี๋ยวให้มันชมมันโอนให้กู5,000อ่ะขาย10ขาย100แท่งก็500,000แล้ววันหนึ่งขายถ้าขายวันละ1,000แท่ง
พี่ต้าสวัสดีครับพี่
ไอติมไหมน้องไอติมร้อน
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ โหระดับสภาตาพี่ตาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้21จะเริ่มเล่น story แล้วนะครับ
จะชูขึ้นมาซื้อไอติมเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อ
ฝากรบกวนฝากแก๊ง21ด้วยนะครับพี่ตาพรุ่งนี้เดี๋ยว21จะเรียกแก๊งไปหน้าสภานะพี่ชาย
5,000
2แก๊งครับพี่2แก๊งครับ จะเรียกเทียไปเล่นครับแล้วก็คอลินเฟิร์ส เอ้ยคอลินเฟิร์สไม่ว่าง ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นกับเทียนะพี่พรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับพี่ชาย1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มขอเล่นก่อนรีครับแล้วก็อีกรีนึงผมก็จะเล่นอีกแก๊งนึงครับจะหาต่อเล่นเรื่อยๆ ฝากด้วยครับพี่ตา
ขโมยรถผมนะ
พรุ่งนี้รีแรกจะเล่นกับเทีย
ตรงสะพาน
เดี๋ยวหาอีกแก๊ง
คันสีฟ้าน่ะแท็กอ่ะ
โอเคครับพี่ชายสวยครับพี่
จะซื้อไม่ซื้อเนี่ยจะได้ไปส่งอยู่รถ ซื้อไหม5,000
พี่
เอาน้องซื้อไอติมพี่หน่อย5,000เฮ้ยมันไม่ซื้อเว้ย
เอ้ยเพื่อนมันไม่ฟังเลยเพื่อนไปแลนด์มาร์กก็เลยเพื่อนคนแม่งน้อยเกินว่ะ
เออ
สื่อสารยากชิบหาย
จะซื้อไหมนี่
น้องถ้าพี่ซื้อพี่จะเรียกแก๊งน้องไปหน้าสภาแล้วนะ
เออ
เอาไงซื้อไหม
อันนี้โหดไปเพื่อนอย่าถึงแก๊งเลยเพื่อน
ครับพี่ อยากเล่นครับพี่
โป
ฮะ เพื่อนกูงงหมดละ
ไม่มาคุยวออยู่นะ เหมือนจะได้เจอสภาจริงนะถ้ามึงทำอย่างเงี้ย
เพื่อนสรุปเรากล้าเล่นไหมเนี่ยเพื่อนงงไปหมดว่ะ
อ๋อโหลน้องชาย เมื่อกี้เองนอนตายอยู่เนาะพี่เห็นคนขับรถเองหนีไปว่ะไม่รู้ใครว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวคุยเอง
แต่ตกน้ำไปแล้วนะรถอะ
พี่ชาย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 ครับ เดี๋ยวไอ้คนขโมยรถพี่เดี๋ยวผมช่วยตามหานะ
เดี๋ยวผมก็เห็นอยู่ไม่เป็นไรครับ
เห็นได้ไงอ่ะเห็นได้ไงอ่ะ เห็นได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ปล่อยมันปล่อยมัน
พี่ชายครับผมรู้ละพี่ชายผมรู้ละใครขโมยไอ้คนขับรถไอติมใช่ปะไอ้นี่ใช่ปะ
น่าใช่ครับ
มานี่พี่ชายมานี่เอางี้พี่ชาย เดี๋ยว ผมเอา21ตีแม่งเลยเก็บปะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวมึงเจอกู
พี่ไม่ไหววะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้วิลลี่ไอสัตว์กูส้นตีนใช่ปะเดี๋ยวผมจัดให้พี่ชายผมจัดให้พี่ชายไม่ต้องห่วง
โอ้21อย่าเลยเดี๋ยวพี่ไปเกี่ยวอะไรเดี๋ยวไม่เอามันตึงเกิน
ไม่เป็นไรครับไม่มันขโมยรถพี่ไงใช่ปะไอ้นี่มันขโมยรถพี่ใช่ปะ
ใช่
จัดการให้เดี๋ยวจัดการให้มึงโดนกูแน่วิลลี่มึงแกล้งประชาชนหรอมึงโดนกูแน่เดี๋ยวแกล้งมึงโดน สงสัยวิลลี่มันปล่อย
มึงไปเรียกมันที่เสียจัดเลยว่ะโป
เออเว้ยตอนแรกกูจะตีก็บอกเดี๋ยวโดนเรียก
โอ้ย
พอกูคุยดี
ไม่ก็โดนเรียกก็ดีแล้ว
จักแล้วเพื่อนกูจักกับมึงแล้วงงว่ะ
อ๋อ ขายได้แท่งเดียวเองวะ
เขาเรียกว่าล้อหลอ้กกวนส้นตีนเพื่อนล้อหลอกอุ้ยกระดาษกาวเพื่อนกระดาษกาวบีไปดิ
โอ ย โอ้ป้าช้าป่าวะนี่
หึ
ป้าช้าป่าวะนี่
เออเออขายเลย แลนด์มาร์คเพื่อนยืนแลนด์มาร์คไม่ไปไหนยืน
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ยกูไม่โอนะ
ชนกันขนาดนี้เอาเลยเปล่า
กูตามด้วยอ่ะ
กูวิลลี่เอแซ
เอาดิเอาดิ เอ้ยน้องน้องจอดดิ ไอ้น้อง
จอด จอดดีวะ จอดดีวะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เฮ้ยมันไม่จอดนะเพื่อน
เอาสุดนะ
มาดิ
ถอดก่อนเพื่อนถอดก่อน
ถอดแล้วเพื่อนถอดแล้ว เดี๋ยวจอดเดี๋ยวลงไปแล้วค่อยคุย
อุ้ย
โอ้วิลลี่ตามไม่ทันหรอกเพื่อนอย่างเงี้ย
โอ้เพื่อนโอ้
เฮ้ย
โห เฮ้ยรถไอ้เนี่ยเดี๋ยวเอ้ยมาชนอะไรวะ
เฮ้ยเจ็บนะเว้ยเฮ้ย
โอ
ขับรถอย่างงี้เจ็บนะเว้ย
้
แลนด์มาร์คไหมเพื่อน ตามไม่ทันว่ะ
โอ้มันขายกันเยอะแล้วดีแลนด์มาร์กอะ
ขายอ๋อโต๊ะบาร์โต๊ะบาร์เพื่อนโต๊ะบาร์
เออเออโอเคโอเค อันนี้กันโรงพยาบาลหมอ
นี่คนนี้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 
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับสุดสวยสุดสวยสุดสวยซื้อไอติมผมหน่อยเอาไปไหนแล้วอะ
สนใจซื้อไอติมร้านนี้ไหมครับขายถูกครับ
พอดีเลยพี่
อร่อย กระเป๋าเลข 3434ครับ5,000
แท่งละเท่าไหร่คะเนี่ย ผมมีอยู่พอดีเลยหารถอยู่พอดี
เอ้ย
อ๋อเฮ้ยหมอ
เอ้ย
อะไรวะ
ครับ
เอ้ย
หมอ
เอ้ย
แบ็คลิสหน่อย หมอแบ็คลิสหน่อยนี่โอ้ย
เจ๊งนะเพื่อนอย่างเงี้ย
ไม่ไหวเพื่อนคิดดีแล้วเหรอเพื่อนมานั่งขายไอติมกัน เราคิดถูกกันเลยเหรอ
กล่องซ่อม 2,000แล้วนะ
เอางี้เพื่อน เราไปถล่มร้านที่มันขายแอดมาร์กวะ ร้านไหนที่มันขายตัดหน้าเราอะถล่มให้หมดเลยปะ
เออจริง
จริงๆเราควรขายได้เยอะกว่านี้นะเว้ยถ้าไม่ติดว่ามีร้านอื่นมายุ่ง
ใช่เพื่อน
เพื่อนตะโกนดิเล่เข้ามาเล่เข้ามาพ่อแม่พี่น้องตะโกนอย่างนี้เดี๋ยว
ฮัลโหลน้อง น้องซื้อไอติมพี่หน่อย
นี่
อะไร
น้อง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 เป็นเจ้าของร้านไอติมใช่ไหม
อ๋อใครจะรู้อ่ะพี่ไม่ซื้อไอติมผมเนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหมน้องเอ้า
ใครเอาไปทิ้งไม่ได้เอาไปทิ้ง
น้องสองคนเป็นเจ้าของร้านไอติมใช่ไหมนี่
โอเวอร์เลยอะไรโอเวอร์เลยอะไร
หนูเป็นเจ้าของร้านไอติม
เอางี้เดี๋ยวพี่จะ
โอเวอร์เลยอะไร อย่าเอ๋อพี่อย่าเอ๋ออย่าบ้องอย่าบ้อง
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะให้โอกาสน้องสองคน ย้ายถิ่นฐาน
ไม่ได้
ฮะ
ผมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ย้ายไม่ได้เพราะว่าตรงเนี้ยพวกพี่คุมถ้าพวกเองไม่ฟังพี่พวกเองจะโดน
ถ้าพี่ขาย500หนูจะขาย400ถ้าพี่ขายสี่หนูจะขาย300
ถ้าพี่ขาย100เนี่ยหนูจะให้ฟรี
หนูจะให้แจกหมดเลย
ตัดราคาพี่เหรอ
ใช่
รู้ไหมว่าพวกเองสองคนจะโดนอะไร พี่จะเรียก
หนูไม่ตัวหรอก
พี่จะเรียกแก๊งพี่มาจัดการพวกเองสองคน
หนูไม่ตัวหนูเป็นประชาชนที่ดี
สภาดูแลแก๊งสภาไม่สนใจประชาชน
หนูไม่ตัว
แป๊บนึงนะ
ก็แล้วแต่คนขายก็อยากขายราคานี้เนาะพอใจ
แป๊บนึงนะ พี่เริ่มไม่ไหวละพี่จะโทรหาแก๊งพี่มาจัดการเราสองคนแล้วนะถ้าเราสองคนไม่ยอมย้ายถิ่นฐานเพราะว่าพี่ขายไอติมไม่ออกเลยแม้แต่หนึ่งแท่ง
คนซื้อพอใจไหมอะ พอใจไหมอะคนซื้อ
เนอะ
พอใจซื้อไหมอะ
โทรมาเลยโทรมาเลย
ไม่พอใจบอกอะ
หนูไม่กลัวหรอก
ใช่หนูไม่ตัวหรอก
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่ตัว
ได้ จะโดน ฮัลโหล
เอ้ย
เพื่อนจัดการเลยน้องสองคนไม่ยอมหนี
โอนทำไม
เอ้ย
เอ้ย
เพื่อนน้องสองคนไม่ยอมออกถิ่นฐานให้เรา ไม่ยอมย้ายถิ่นฐานให้เรา ผมคุยแล้วเพื่อนว่า
หนูจะฟ้องตำรวจ
ผมคุยแล้วว่าจะให้โอกาสน้อง
ไม่เอาครับเมื่อกี้คุณยังไล่แทงผมเลย
ย้ายร้านแต่น้องไม่ยอมย้าย
เราผมมีอาวุธกันผมสวนคุณแน่
อย่าทำอย่างนี้นะ
ไม่ได้พี่จะต้องทำเพราะว่าการทำมาหากินมันต้อง แข่งแย่งชิงดีกันพี่จะมาใจดีกับเราไม่ได้หรอก
ฮัลโหลโปเพื่อนป้า
ไม่ได้แต่หนูเพิ่งมานะ
ปล่อยเด็ก น้อยแถวนี้ขายด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปถิ่นใหญ่เดี๋ยวเพื่อน
พี่ไม่ยอมให้พวกพี่ขาดทุนหรอกพี่ต้องได้กำไรกันเท่านั้น
จะเอางี้ใช่ไหม
เอง
ได้
สองคนทำอะไรพี่ได้เองสองคนเป็นเด็กนะ
ได้
เองสองคนทำอะไรพวกพี่ไม่ได้หรอก
โอ้ ไปเถอะโป
วายเพื่อน เชอะ
แถวนี้มันขายไม่ดีหรอกคนเขาไม่กินไอติม
เจ๋ง เอ้า จะทำแบบนี้กันเหรอ จะได้แบบนี้เลยใช่ไหม พี่ไม่อยากใช้ความรุนแรงกับเรานะ ต้องให้พี่ใช้ความรุนแรงจริงๆใช่ไหม
โปเพื่อนไปเถอะน้องเอ้ยโปเพื่อนไปเถอะเพื่อน ให้น้องเขาขายไปเถอะ
ขายไปเถอะขายไม่ออก
ขายไม่ดีหรอกเออ เอาสิน้องเอา
ไอ้เพื่อนแต่ น้องขอยืนนานกันจัดเลยนะเพื่อน หรือว่าขายดีวะกูอยากรู้
ไม่ดีออก คนมันไม่ซื่อต้องไปพวกผีพนันเว้ยขายแท่งละหมื่นสองหมื่น
มีใครหิวข้าวป่ะครับอะไรเงี้ยเพื่อน มีใครหิวข้าวหิวน้ำไหมครับมาอุดหนุนไอติมโบราณก่อนเร็วพ่อแม่พี่น้อง
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย พังอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เสียค่ากล่องซ่อมไป 5,000 แล้ว 6,000
ไปไม่ถึงไหนก็รถพังอีกแล้ว
เหรอครับซื้อไอติมไหม ซื้อไหมครับ
เหม่อเพื่อนทรงนี้เหม่อเพื่อนไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนะเหม่ออย่างเดียว
ฮัลโหลครับตำรวจซื้อไอติมไหมครับ
คนนี้ก็เหม่อเพื่อนทรงเนี้ยไม่เอาอะไรแล้วชีวิต ขายไอติมนมข้นหวานครับเอ้ยนมข้นหวานครับมีใครสนใจไหมครับ
ติมอะไรใช่ไหม
ไอติมนมวัวไอติมนมข้นหวานนมข้นหวาน
ฮัลโหลครับซื้อไอติมไหม
สนใจไอติมวัวไหมครับหรือว่าไอติมนมข้นหวานครับ
โกดซื้อไอติมไหมโกด
เออ
โอ้ยซื้อหน่อยดูว่ามีเงินแก๊งก็ใหญ่
ปัญหาเยอะแน่ตีเป้ากูวิลลี่ เพื่อนไปลองขายดีกว่า
ไอติมไหมครับไอติมไหม ไปเอาป้ายนี้เลยมันได้จอดแล้วนี่ โอ้เล่นไพ่เยอะแยะบอกไม่มีเงินเว้ย
ป้ายหน้ามีเป็นร้อยเป็นล้านครับพี่อาร์
ไอติมหน่อยซื้อไอติมผมหน่อยครับอยากขาย
หาวัดบาร์หาวัดบาร์ หาวัดโป๊ครับ
ฮัลโหลครับมีเสียคนไหนอยากกินติมไหม
หาวัดโป๊ครับหาวัดโป๊
ใครเครียดรีโหลอดได้นะไม่ต้องไปไหนเนี่ยจอดให้กินยาวๆ
แสนแบงค์แสนแบงค์แสน
พี่แบงค์แสนรับเลย
หัวเหลืองแบงค์แสนหัวเหลือง
ให้ก่อนก็ได้นะ
รับให้รับให้รับให้
เออแบงค์แสนรับเลยกินเต็มอยู่แล้ว
แบงค์300,000แบงค์200,000
เออใช่พี่แบงค์ใช่ป่ะผม
เออมาเอ็งกินมาก่อนเลย570เลยกินพื้นอยู่แล้ว570
มีใครแทงเยอะๆไหมครับ
570 570นานนะ
น้ำเงิน400,000มีใครรับไหมครับ
ครับผมรู้เรื่องนะ
แดง200,000นะพี่แดงนะพี่แดงแดงแดงนะ